เมื่อพระอรหันต์ เจอผีกษัตริย์โบราณ หลวงปู่ตื้อ เผาเปรตพระราชา เรื่องเล่าขาน หลวงปู่เผาเปรตกษัตริย์ วิญญาณที่มาในรูปชีประขาวหนุ่ม ได้เล่าเรื่องราวในอดีตของตน ถวายหลวงปู่ว่า แต่ก่อนข้าพเจ้าเป็นพระราชา อยู่เมืองตองหู ระยะแรก ได้เมินเฉยต่อพระธรรมคำสอน เพราะโลภมาก ในทรัพย์สมบัติ แต่ระยะหลังๆ ตอนบั้นปลายชีวิต ได้เลื่อมใสในพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์เคยเสด็จมาโปรด ข้าพเจ้า ก็ได้รับศีลรับพรจากท่าน ได้กราบทูล ขอให้พระพุทธองค์ ได้ประทับรอยพระบาทไว้ เพื่อเป็นที่สักการะบูชาแก่ชาวเมือง พระองค์ ได้ทรงประทับรอยเท้าพระพุทธบาทไว้ อยู่ห่างจากที่นี่ไม่ไกล อยู่กลางแม่น้ำ ที่พนังหินกลางแม่น้ำ แม่น้ำนี้ลึกท่วมหลังช้างเท่านั้น ไม่ลึกมากเท่าไหร่ แม่น้ำนี้ อยู่ใกล้เมืองประดู่ขาว ปัจจุบัน แม่น้ำนี้เรียกชื่อว่า แม่น้ำปอน และเมืองประดู่ขาวเปลี่ยนเป็นเมืองรั้ว วิญญาณนั้นบอกย้ำอีกว่า รอยพระพุทธบาทนั้นอยู่กลางแม่น้ำนั้น นิมนต์ท่านไปดู และนมัสการด้วย ถ้าท่านนับถือพระพุทธเจ้าจริงๆ แล้วก็จะบอกหนทางเดินให้ แต่ท่านอย่าลืมว่า ตรงปากทางเข้าไปจนถึงแม่น้ำนั้น จะมีถ้ำอยู่ถ้ำหนึ่ง เมื่อเข้าไปในถ้ำนั้น จะเห็นหินยาว รีมีลักษณะคล้ายงู แต่เป็นก้อนหินธรรมดา มนุษย์ทั่วไปเข้าใจว่าเป็นงู เพราะมีแต่การกลัวเป็นงูใหญ่ ให้ท่านเดินข้ามไป หรือเหยียบไปเลยก็ได้ และภายใต้หินก้อนนั้น มีไหเงินและไหทองอยู่สี่ไห ถ้าหากท่านพระอาจารย์จะเอาไปเพื่อเป็นการเมตตาต่อข้าพเจ้าแล้ว ก็ขอน้อมถวายท่านเลย เมื่อพูดเพียงแค่นี้แล้ว ชีปะขาวหนุ่มนั้น ก็กราบลาแล้วก็หายไป หลวงปู่ตื้ออาจารธรรมโม ได้พักภาวนาอยู่ที่นั่น เป็นเวลาพอสมควรแล้ว ก็ออกเดินทางไป เพื่อดูรอยพระพุทธบาท ตามที่วิญญาณอดีตพระราชาเมืองตองหู ได้บอกไว้เมื่อคืนก่อน หลวงปู่เล่าว่า ท่านใช้เวลาเดินตามที่วิญญาณบอกหนึ่งวันเต็มๆ ก็ไปถึงปากถ้ำ ทางเข้าไปเพื่อดูรอยพระพุทธบาทนั้น ท่านได้พบกับก้อนหินยาวเหมือนรูปงู จริงๆซึ่งมันก็เป็นก้อนหินธรรมดาธรรมดานั่นเอง เดินต่อไปเรื่อยๆ จนถึงริมแม่น้ำ ก็มองเห็นก้อนหินก้อนใหญ่ เหมือนภูเขาทั้งลูก ตั้งอยู่กลางแม่น้ำเลย และก็ได้พบรอยพระพุทธบาท ตามคำบอกเล่าจริงๆ รอยพระพุทธบาทนี้ ยาวประมาณแปดศอก กว้างหกศอก สูงสี่ศอก โดยประมาณเห็นจะได้ เมื่อพิจารณาแล้ว เห็นว่าเป็นรอยพระพุทธบาท ที่พระพุทธองค์ประทับไว้จริงๆ หลวงปู่จึงได้ทำการสักการะ แล้วก็จากสถานที่นั้นไป ขณะที่หลวงปู่ตื้อ อยู่ปฏิบัติภาวนาในเขตจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตามดอยตามป่าต่างๆนั้น ท่านมักจะเจอกับพวกกายทิพย์ และมีเหตุการณ์แปลกๆมารบกวนการบำเพ็ญภาวนาของท่านอยู่เสมอ หลวงปู่ได้ใช้ความอดทนอดกลั้น เอาชนะด้วยการบำเพ็ญภาวนาไปทุกครั้ง พวกวิญญาณหรือกายทิพย์ทั้งหลายเหล่านี้ ส่วนมาก มักเป็นพวกที่เฝ้าสมบัติมีค่าต่างๆ เมื่อได้ทดสอบความมั่นคงทางจิตใจของหลวงปู่แล้ว วิญญาณเหล่านั้น ก็จะบอกถวายสมบัติที่พวกเขารักษานั้นให้ แต่หลวงปู่ก็ไม่เคยสนใจ คงมุ่งหน้าแต่การปฏิบัติพระกรรมฐานเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เรื่องราวทั้งหมดที่กล่าวมานี้ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง